สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันหยุดกันนะคะ อยากมีขนมที่ทำง่ายมาให้ทำทานกันค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยน้ำว้ากันค่ะ มาดูขั้นตอนกันเลยว่าทำง่ายแค่ไหน เริ่มจากไข่ไก่สองฟองนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ ส่วนกล้วยน้ำว้าเราจะใช้ประมาณสองผลเล็กๆนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืช เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ แป้งเค้ก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ผงฟูครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดา หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็สูตรนี้เราไม่ตีนะคะ เราจะใส่เครื่องปั่น ปั่นรวมกันไปเลยค่ะ เมื่อเราปั่นส่วนผสมและกล้วยเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เทใส่แม่พิมพ์ได้เลยค่ะ ในคลิปนี้จะใส่เป็นแม่พิมพ์เค้กครึ่งปอนด์นะคะ เค้กสูตรนี้ทำง่ายมากๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ไม่ถึงห้านาทีก็ได้ทานกันแล้วจ้า ก่อนที่เราจะนำเค้กไปอบนะคะ ให้ตกแต่งด้วยความสวยงามด้วยกล้วยฝานบางๆค่ะ เราจะใช้ไฟบนล่างไฟ สองร้อย องศาอบ สามสิบ นาทีนะคะ เพราะว่าพิมพ์เค้กจะหนาหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ อ๋อ ถ้าใครชอบเค้กกล้วยหอมนะคะ สามารถใช้กล้วยหอมแทนได้เลยจ้า สูตรไม่เปลี่ยนแปลงนะ เค้กสูตรนี้ของเราจะนุ่มฟูและน่ากินมาก อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่คอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ ไว้คลิปหน้าจะมีขนมอะไรอร่อยๆมาฝากอีก ลองติดตามกันดูนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ